ลูกเพจทุกคนนะคะ ตอนนี้แอดอยู่ที่เวียนนาออสเตรียเนาะแล้วก็จริงๆไลฟ์เมื่อกี้แอดเพิ่งเห็นว่าเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งเป็น Public ก็ว่าแล้วทำไมไม่มีคนมาดูเลยว่าแบบลูกแอดหายไปไหนหมดนะคะลูกเพจจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะ แต่ว่าแอดจะพูดไปจนกว่าจะมีขึ้นมาสักคนหนึ่งเนาะถ้ามีแบบสักคนหนึ่งแอดคือแบบคือจริงๆเมื่อกี้ไปลงรถไฟใต้ดินแล้วแบบ เจ็บคอเราไปเลยไม่รู้อ่ะแอดเป็นแบบคือเจอไอ้กลิ่นที่มันเป็นแบบ กลิ่นในรถไฟใต้ดินอ่ะ คือแบบเจ็บคอนะคะ ก็พยายามจะแบบ เก็บเสียงตัวเองแบบถนอมนิดนึงคือแบบพูดให้น้อย มีคนมาดูแล้วแสดงว่าit functions it funktioniert นะคะ ก็เอาเป็นว่ามีคนมาแล้ว สวัสดีค่ะหายไปเลยโอ้ขอบคุณนะก็เมื่อกี้จริงๆเนาะตอนเมื่อกี้ที่แอดอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นะคือด้วยความที่ว่าแอดเห็นผู้ชายนะ เด็กหนุ่มผู้ชายคนหนึ่งคือแบบตัวสูงๆแล้วแบบ ลากกระเป๋า กระเป๋านั้นอะเหมือนเมธวินที่ว่าฮีไปภูเก็ตหรือกระบี่ตอนนั้นอะกับครอบครัว และแอดคือแบบ คือฉันคิดถึงเมธวินมากเลยอะแบบ บ้าไปแล้วอะแบบ บ้าไปแล้วคือคิดถึงมากแล้วแบบ หวังว่าทุกคนจะสุขภาพแข็งแรงกายใจดีพร้อมเนาะเพราะว่าที่แอดหายไปนี่ก็แบบ คือตั้งแต่ซีรีส์ภาคเขาเรียกอะไรนะเพราะเรายังคู่กันเนาะแบบจบไปอ่ะ ก็ไม่มีอะไรให้จิ้นแล้วหลังจากนั้นก็แบบเออสภาพจิตใจบอกตามตรงไม่ได้อยากจะโกหกสภาพจิตใจก็ดิ่งนะ ดาวลงแบบไม่โอเคนะ วันนี้เลยแอดเลยแบบ พาทุกคนมาดูทุกคน อันนี้คือเขาเรียกว่า Stephansdom คือคำว่าโดมภาษาเยอรมันเนี่ย มันแปลว่าเป็นแบบ เป็นโบสถ์ประมาณนั้น อันนี้เขาเรียกว่า Stephansdom และคำว่าโดมเนี่ยมักจะใช้กับโบสถ์ใหญ่ๆ มันถึงมีความสำคัญเนาะคือโบสถ์ที่แบบเมืองใหญ่ๆ แล้วโบสถ์ที่ใหญ่โบสถ์ที่มีความสำคัญเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าโดม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโบสถ์เล็กๆอะไรเงี้ยเขาใช้คำว่า church ใช้คำว่า Kirche อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยปกติเนาะก็มีคนนะคะอยากเข้ากล้องเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดขอกลับกล้องนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ คือมีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะมาก เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เขาต้องถ่ายรูปไง แล้วคือแบบกรุ๊ปทัวร์นะคะกรุ๊ปทัวร์นะ ไหนแอดขอฟังสิพูดภาษาอะไรอ่ะ อุ้ยเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแอดฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ อยากเห็นอะไรบ้างเอ่ย เออ ไหนไหนแอดจ่ายตังค่าเน็ตแล้ว ไหนบอกหน่อยสิอยากเห็นอะไรบ้าง อยากเห็นแบบ อะไรเอ่ย อันนี้คือร้านขายนาฬิกาหรูนะคะ เออจริงๆแอบมีอันนี้แอบมีอะไรจะเล่นแอบมีอะไรจะเล่น แอบมีอันนี้จะเล่น เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งหายไปไหนนะอย่าเพิ่งหายไปไหนนะอยู่กับเราก่อนนะ เป็นยังไงทุกคนหล่อป่ะผู้ชายกรีดสลบมากแอดแบบ โอ๊ย เออฮะ ผู้ชายนะคะ เออฮะ คือแบบเมธวินกับวชิรวิทย์เนี่ยเป็นข้อยกเว้นมากเวอร์จริง ๆ แล้วแอดชอบผู้ชายฝรั่ง แต่ว่าไม่เข้าใจว่าคือแบบบางทีก็ไม่สามารถจะห้ามใจตัวเองกับลูกวินได้นะคือแบบบางทีอยากจะฉีกสัญญาแม่ลูกนะ มีใครเข้าใจแอดบ้างไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอแอดขอกลับกล้องแป๊บ มีใครเข้าใจแอดบ้างไหมอ่ะว่าแบบบางทีก็อยากจะฉีกสัญญาแม่ลูกกับเมธวิน เข้าใจว่าบางทีก็อยากฉีกสัญญาแม่ลูกนะคะ นี่อันนี้แอดมีอะไรให้ดู อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะเอออยู่กับเราสักคนก็ยังดี เออ อ่ะกลับกล้องกลับกล้องกลับกล้อง อ่ะกลับกล้องแล้วทุกคนเห็นอันนี้เปล่าเออลูกเท่มากช่วงนี้ใช่โอ้โหเห็นแบบอัพนะคะ ก็เออเท่ประมาณไหน ลูกเท่มากช่วงนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำดื่มนะคะ อาจจะเย็นๆนะคะทุกคน คือวันนี้อากาศวันนี้ร้อนมากนะ ทุกคนต้องใส่เสื้อแบบลินินอย่างนี้เลยอะทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวกันนะ ก็ ตรงข้างหน้านั้นนะเออ มีร้านเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวอาจจะให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะคือร้าน Five Guys นะคะอาจอยากจะถามทุกคนว่า แคปได้ไหมอ่ะใครแคปให้แอดได้ไหมแคปแคปแคปให้แอดทีแอดแคป มือไม่ อันไหนลองแคป วิแคปเองก็ได้เออ นะคะ อ่ะแคปอีกครั้ง อ่ะโอเค แคปแล้วเดี๋ยวแอดจะเอาไปขึ้นนะแล้วจะถามว่าถ้าเกิดว่าสามารถเลือกได้แบบผู้ชายห้าคนเออ ผู้ชายห้าคนเออดาราแบบหล่อๆเนาะถ้าเกิดว่าแบบอยากไปแบบ meet and greet ทุกคนจะเลือกใครบ้างอ่ะ อ่ะกลับกล้องได้ละกลับกล้องได้ละถ้าเกิดว่าแบบ five guys if you have to choose five guys for meet and greet นะ จะเลือกใครบ้าง แอดนะหนึ่ง เมทวิน <laughs> ไม่ฉันไม่ช้าเลยอะไม่รู้จะเป็นสัญญาแม่ลูกได้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้หนึ่งเมทวินค่ะสอง วชิรวิทย์เอาเก่งมากทำไมทุกคนเก่งอ่ะทำไมทุกคนเก่งขนาดนี้สามณเดชน์ได้ปะณเดชน์คูกิมิยะเออณเดชน์ลูกครึ่งออสเตรียนะณเดชน์อ่ะเออ สี่เออถ้าเป็นดาราไทย ถ้าเป็นดาราไทย โอเคปะถ้าเป็นดาราไทยเราจะ คนที่สี่เหรอใครเดีย เป็นดาราสมัยแบบยุคเก่าได้ปะแต่ว่าแบบเขาก็นานแล้วอะคือแบบถ้าเป็นยุคนี้อะ แอดคิดไม่ออกจริงเอาเป็นฝรั่งเลยได้ปะเอาเป็นฝรั่งเลยได้ปะคริสเฮมสเวิร์ธได้ปะคริสเฮมสเวิร์ธได้ปะแล้วก็อีกคนนึงก็ขอแบบ ใครคะ อีกคนนึงอ่ะ ที่ไม่ใช่จัสตินบีเบอร์อีกคนนึงอ่ะเขาชื่ออะไรนะ อ๋อหนุ่มโปรตุเกสอ่ะ อือฮะชื่ออะไรอ่ะแต่ละอยากได้เขานะคะ อยากไป meet and greet กับเขาแต่ว่าลืมชื่อเขาเออ ไม่รู้อ่ะเออไหนทุกคนนะเขียนเขียนมาให้หน่อยอีกคนนึงให้แอดอ่ะทุกคนสุ่มให้แอดเลยเออเอาแต่แบบ ทุกคนน่าจะรู้สไตล์แอดแล้วเนาะแบบเออเมธวินวชิรวิทย์ อะไรนะอีกคนนะใครนะณเดชน์นะคะ แล้วก็คริสเฮมสเวิร์ธและอีกคนใครอ่ะลองเขียนมาเออแอดอยากรู้ว่าทุกคนแบบใจตรงกันกับแอดไหมนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะอ่ะเขียนมานะ ค่อยๆเขียนมา Five Guys Five Guys เดี๋ยวเราไปให้ทุกคนเห็นแบบชื่อนะ ชัดๆเลยนะ ให้ทุกคนเห็นชื่อชัดๆโอเคปะเห็นชื่อชัดๆว่าแบบมันเป็นชื่อร้านมันคือนั่นแหละ แต่ว่า เออเขาทำได้แบบโดดเด่นเอออีกแบบหนึ่งก็เลยแบบเขาตั้งชื่อใหม่ร้าน Five Guys ทุกคนหน้าร้อนที่เมืองนอกที่ยุโรปนี่คือแบบร้านไอติมเนี่ยคนล้นนะนะแล้วคือช่วงนี้คือแบบโควิดซาลงไปมากแล้วแบบทุกคนถอดแมสกันหมดนะดิฉันก็ขออนุญาตถอดแมสบ้าง <laughs> ทั้งที่แบบจริงๆลูกเพจหลายคนบอกว่าดูแลรักษาตัวเองดีๆนะวินไบลุกกรีดแอดลืมลุกได้ไงอะ ลีมินโฮ oh my god กรีดระหว่างลุกกับลีมินโฮทุกคนคิดว่าแอดอยากได้ลุกหรือลีมินโฮอือฮะ อือฮะ อือฮะหนูว่า เธอว่าแอดอยากได้ลุกหรือลีมินโฮมากกว่า คือมันมีห้าไง มันมีห้ามันมี five guys แอดต้องเลือกแค่ five แอดเลือกเกินนี้ไม่ได้ อ่ะแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวแอดให้ดูอะไรก่อน คือด้วยความที่ว่าตู้ข้างหลังเนาะ ตู้น้ำดื่ม ทุกคน คือเป็นตู้น้ำดื่มที่แบบว่าทางเมืองอ่ะ จัดให้ คือไม่ได้มีแค่ตู้เดียวนะ Wasser อ่ะทุกคนวันนี้เรียนภาษา ขอบคุณค่ะ เออลุกเก่งมาก เก่งมากทำไมถึงรู้อ่ะ เออใช่แอดชอบลุกมากกว่า เออ โอเค Wasser อ่ะ Wasser วันนี้เรียนภาษาเยอรมันกันเล็กน้อย Wasser แปลว่า water เนาะแปลว่า water แปลว่าน้ำดื่มนะคะ แล้วก็เนี่ยเออเนี่ยกดได้ กดได้แค่ด้านเดียวเหรอเดี๋ยวขอแอดขอมาดูอีกด้านหนึ่งเอ้ยแก แกโดนมากเวอร์กดได้สองด้าน กดได้สองด้าน แล้วคือแบบตรงเนี้ยโอเคปะคือกดปุ่มเอา อันนี้คือแบบเปลืองน้ำมากนะ กดแอดลองกดได้ปะเผื่อมันจะหยุด หยุดปะ อุ้ยยิ่งกดยิ่งออก เออเราไม่รู้มันจะหยุดยังไงอะเอาหยุดแล้วหยุดแล้วค่ะ หยุดแล้วนะจุดนี้หยุดแล้วนะคะ โอเคดีมาก <laughs> เออเราก็ไม่อยากให้แบบน้ำประปาแบบอย่างสะอาดอะต้องได้แบบ เปลืองสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุ โอเคปะก็แบบวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูแบบเมืองเวียนนากันเล็กน้อยเนาะก็ ไหนๆจ่ายตังค์นะคะ เหมามาแล้วนะ ก็วันนี้อาจจะไลฟ์ให้แบบ ทุกคนอาจจะเบื่อไปได้เลยนะ เพราะว่า <laughs> อาจจะไลฟ์หลายรอบหน่อยแอดว่าแอดจะกลับไปพักที่โรงแรมแป๊บหนึ่งเอาแบตไปชาร์จแอดไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไอที่ชาร์จแบตเคลื่อนที่ได้อะเขาเรียกอะไรนะ <laughs> power bank <laughs> ใช่ power bank แอดไม่ได้เอามาด้วยนะ คือไม่ใช้นานแล้วอะตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบตมือถือมันดีขึ้นมากอะมันแบบรุ่นใหม่ๆเนาะเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องมีมันแล้วอะเราก็เอาไว้ที่บ้านเลยอะลืมไปแล้วแหละว่าอยู่ตรงไหน อันนี้สวยปะ แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอะก็คือ เนาะ เฮลวายขายเลย นาฬิกา คือนาฬิกาหรูหรามากเวอร์ หายไปนานดูสดใสมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แข็งแรงสบายดีกันไหมเอ่ย ทุกคน ลูกเพจอุ้ยมีสตาร์บัคมาโมหลบมุมน่ารักตรงนี้ด้วย มี อุ้ยน่ารัก น่ารักปะน่ารัก อือฮะ โอ้ยเหมือนชาลอตเลยอ่ะ ฉันนึกถึงชาลอต อือฮะ ฉันนึกถึงชาลอตชาลอตเป็นสิ่งที่ลูกวินรักมาก อือฮะ นะ โปสการ์ดโปสการ์ดมีใครอยากได้โปสการ์ดป่ะ เดี๋ยวเราจะแบบส่งเขียนในเมืองไทยให้ เอาป่ะ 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 แบบห้าคอมเมนต์ห้าคอมเมนต์ที่เขียนขึ้นมา เราจะมีช่องทางไงเดียทุกคนทุกคนจะอายไหมแบบเขียนที่อยู่ตัวเองมาเลยอ่ะเขียนที่อยู่ตัวเองมาเลย แล้วเดี๋ยวแอดจะส่งไปที่ที่อยู่ให้ห้าที่อยู่แรกแอดจะส่งให้เลยโอเคปะห้าที่อยู่แรกส่งให้เลยอือฮะ อือฮะมีงบให้แค่ห้าไม่มีใครจ่ายสปอนเซอร์ให้แอดทั้งนั้น เงินตัวเองล้วนๆอือฮะทำงานเงินตัวเองล้วนๆเอาห้าคนห้าคนเดี๋ยวแอดส่งให้ เอาพูดจริงไม่พูดเล่น เนี่ยมีแบบ souvenir เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเออ ไหนแบบไหนทุกคนบอกสิว่าแบบอยากได้อะไร เอออันเนี้ยเนี่ยประมาณห้าอัน เดี๋ยวอาจจะเลือกห้าอันแล้วเดี๋ยวอาจจะส่งให้ เขียนมานะคะที่อยู่นะคะ ห้าที่อยู่นะเออ ประมาณ2-3 อาทิตย์ถึง แต่ว่า บอกได้เลยว่ากรี๊ดสลบมากเป็นแบบของที่ระทึกนะคะ จากลูกเพจ ไตเติ้ลยูนิเวิร์สโอเคปะ เออร้านนี้รองเท้าร้านรองเท้าเออ รองเท้าแอดนี่คือดีมากเลยนะ ไม่อยากจะบอกว่า Adidas กับ Nike นี่คือที่สุดเลยนะ เป็นรองเท้าแบบใส่เดินที่แบบสุดยอดมากอ่ะ คือใส่เดินมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่คือแบบ คืออยู่ยงคงกระพันมากรองเท้าดีมากเออคือแบบ Nike กับ Adidas Adidas ลูกไบรท์นะคะอ๋อพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเอาที่แอดเลือกเลยค่ะ ที่คิดถึงแอดมากคือเสียงที่กรี๊ดกับโมไหม oh my god แอดก็กรี๊ดมากเดี๋ยว เดี๋ยวจริงๆนะ จริง ๆ เมื่อวานอ่ะ จริง ๆ เมื่อวานแอดได้เห็นนะแอดได้เห็นด้วยซ้ำเมื่อวานว่าแบบว่า มีอะไรนะ เมื่อวาน แอดเห็นแบบผู้ชายสองคนเนาะแบบเอเชีย แล้วเขาก็แบบ เออมุ้งมิงฟุ้งฟิงกันอะแล้วแบบ แอดแบบ กรี๊ดมากฉันคือฉันอยากเห็น moment BrightWin อีกมากเลยอะคือแบบคือคนอื่นก็ไม่ก็ฟินนะ แต่ว่าแอดรู้สึกว่า moment BrightWin นี่คือฟินแบบฟินมากอะ ฟินแบบฟินมากอุ้มแดดแดด แดดแบบ ขอเดินแบบริมตึกได้ปะเพราะว่า อยากให้แอดมา react น้องตอนนี้เด็กๆน่ารัก จริงน่ารักมากเออแต่ว่า ไม่ได้จริงๆอ่ะเออแอดโกหกตัวเองไม่ได้จริงๆคือแบบ รอให้ผลงานเขาออกก่อนเนาะคือ F4 ป่ะเออ F4 ออกปุ๊บนี่คือแบบขอให้ช่องนะคือแบบ เออ จับสองคนเนี้ยเล่นเป็นตัวเอกแบบเรื่องใหม่เลยทันที เพราะว่าพวกเรารอกรีดแน่นอน อันนี้พูดจริงนะเออมันร้อนมากเลยอะร้อนแบบ ร้อนแบบจริง ๆ มีแว่นนะอะหรือว่าพักเอาแว่นหยิบใส่แว่นก่อน ข้างหน้ามีเก้าอี้ทุกคน ข้างหน้ามีเก้าอี้ ข้างหน้ามีเก้าอี้ หูแดดขนาดนี้ แดดขนาดนี้ เดี๋ยว เอาเป็นว่า วันนี้หยุดไลฟ์ตรงนี้ ไม่ใช่วันนี้ เดี๋ยวตอนนี้หยุดไลฟ์ตรงนี้ก่อนดีไหมหรือว่า กลับกล้องก็ได้อะกลับกล้องก็คือ กลับกล้องน่าจะดีขึ้น เพราะว่า แอดก็จะได้แบบเออก้มหน้าก้มตาแล้วก็เดิน <laughs> แดดแรงมาก วันนี้คืออากาศแบบ28หรอ28องศาไหม ร้อนร้อนก็เปิดแอร์อะทุกคนต้องเข้าใจนะ ร้อนมากวันเนี้ย แต่ไม่ใช่ไม่ชอบนะแอดชอบเออขอบคุณที่อากาศร้อน เพราะว่าจะได้แต่งตัวได้สวยไงเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแต่งตัว สวยปะวันนี้ แต่งแบบเป็นผ้าลินินสวยปะเออ สวยไหมคะ กรีดสลบมากเวอร์เออฉันอยากเห็น BrightWin นะ มี moment กันแบบ กรีดมาก กรีดมาก อุ้ยใบนี้สวยอะ น่ารักมากเลยอะเหมือนถุงย่ามมาสักอย่าง <laughs> เก้าอี้อยู่ไหนอะเอาเราก็คิดว่าเมื่อกี้คือเก้าอี้ แต่ต้องไปหาเก้าอี้เมืองไทยฝนตกทั้งวันเลย อืม คือไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ค่ะแอดจะบอกให้ <laughs> ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ เออแอดเจอเก้าอี้แล้วทุกคน เจอเก้าอี้แล้ว เย้เอาดีใจกับแอดค่ะแต่มันแดดมากเลยอะมีที่มันไม่มีแดดปะ เราหลบหลบแดดนิดนึงได้ปะ ไม่ไหวจริงอะโอ้โอ้ ชีวิตดีมากเวอร์เอาเข้ามาหลบแดดในแบบตรงเนี้ยเอ้ามีเสียงม้าฉันได้ยินเสียงม้า ฉันได้ยินเสียงม้า ทุกคนเห็นรถมาปะ น่ารักมากเลยอ่ะ เวียนนานี่ฉันอยู่เหมือนโลกเทพนิยายยังไงไม่รู้อะ กรีด ฉันอยากจะ มีหนังเนาะแล้วก็แบบให้ BrightWin มาเล่นที่นี่อ่ะแล้วแบบคนหนึ่งขี่ม้าอย่างเงี้ยคงจะแบบน่ารักเนาะ มโนไปทั่วนะคะเออ พวกแม่ๆนะมโนไปทั่วเอานี่พูดจริง เออ ประมาณนี้ทุกคน ไปะเดี๋ยว โอเค เออเดี๋ยวแอดมาไลฟ์ทีนึงนะ ขอนั่งพักแป๊บ โอเค you can come in, you can come in เดี๋ยว โอเคนะคะ bye bye, see you in like 15 minutes maybe อีก15นาที เพราะว่าไหนๆเหมาเน็ตแล้วต้องเอาให้คุ้ม เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมา ไปพักน้ำดื่มน้ำปัสสาวะก่อน โอเคปะไปพักดื่มน้ำปัสสาวะก่อน